ครับ เคยสงสัยไหมว่าเราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆ มันดูยากจังเนาะในยุคนี้นะครับ ดังนั้นวิธีหนึ่งที่จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะ หรือว่าถ้าเราจะเป็นหัวหน้างานแล้วเติบโต หรือแม้กระทั่งเป็นคนทั่วไปนะ จะทำอย่างไรให้งานเราหรือว่าสิ่งที่เราอยากได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือเวลามากขึ้นหรือความสุขมากขึ้น วันนี้มีเรื่องเล่ามาให้ฟังอยู่ สี่ พี P แรกตัวเราก็ต้องมีเรื่องของ passion ก่อน passion ดูมีความตื่นตัวนะ มีความหลงไหลหรือว่าสนใจกับเรื่องนั้นๆ อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะประกอบธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเรื่องบางอย่างที่เรากำลังจะทำมันควรจะตอบสนองต่อความสนใจในชีวิตของเราด้วย นั่นคือต้องมี passion อย่างที่สองเราจะต้องมี people หรือว่าคนที่ใช่ด้วย นั้นเราต้องเลือกคนที่จะมาร่วมงานของเรา หรือว่าแม้กระทั่งต้องเลือกตัวเราเองที่เหมาะกับสิ่งที่เรากำลังจะทำหรือ passion ของเราด้วย ส่วน P ที่สามก็คือเรื่องของ process ก็ต้องมีกระบวนการที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงได้ ถ้าเรามีแต่พลังงาน passion เรามีคนที่ใช่ละ แต่เราไม่มีกระบวนการที่ดี ก็อาจจะทำให้คนที่เก่งทำงานปะปนสับสนกันได้นั้นกระบวนการต้องดี ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของ practice สำคัญมากเมื่อเรามี passion มีพลังละ เรามีคนที่ใช่ละ เรามีกระบวนการและขั้นตอนการทำงานจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างดี การฝึกฝนหรือเรื่องของ practice จำเป็นมากที่จะทำให้จากความฝันกลายเป็นความจริงได้ ดังนั้นลองเอา สี่ พี ไปประกอบใช้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานสุขภาพ หรือว่าแม้กระทั่งการเริ่มธุรกิจนะครับ มี passion มีคนที่ใช่ มีกระบวนการที่ดี และสุดท้ายฝึกฝนนะครับ ทำซ้ำ ดังนั้นฝากไว้ครับ สี่ พี